ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้นะครับได้มีการมอบอาหารละศีลอดให้แก่เด็กกำพร้าและก็เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ศูนย์พัฒนาอาชีพกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ครับได้ร่วมกับนายธีรชัย รัตนกมลพรผู้ก่อตั้งบริษัทดิโต้ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับและก็ครอบครัวนะครับรวมถึงบรรณาธิการสำนักข่าวอิสราและก็เนชั่นทีวีครับได้มีการมอบอาหารละศีลอดให้กับเด็กกำพร้าและก็ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีอาหารได้ละศีลอดกันตลอดเดือนรอมฎอนนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือนางสาวรอกิเยาะอาบูประธานศูนย์พัฒนาอาชีพนะครับกลุ่มร่วมด้วยช่วยกันชายแดนใต้ก็ได้เล่าให้ฟังครับว่าทางกลุ่มเองก็ต้องขอบคุณนะครับที่ทางหน่วยงานได้มีการจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อที่จะให้เด็กกำพร้าและก็ผู้ที่ด้อยโอกาสได้มีอาหารในการละศีลอดตลอดทั้งเดือนรู้สึกดีใจแทนเด็กๆนะครับเพราะว่าทุกๆปีก็จะมีทางศูนย์เนี่ยมีการจัดกิจกรรมเช่นนี้ตลอดนะครับหวังว่าเด็กๆจะมีอาหารที่ดีนะครับรับประทานตลอดเรื่องของเดือนรอมฎอนนะครับเพื่อเป็นการสร้างความสุขแต่งเติมรอยยิ้มให้กับน้องๆนะครับตลอดเดือนรอมฎอนนะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะครับน้ำจากน้ำใจชาวไทยนะครับซึ่งรวมเงินนะครับประมาณอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับโดยในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยก็ได้รับมอบเป็นอาหารแห้งแล้วก็มีการทำอาหารพร้อมทานนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกมาเดินทางเองด้วย และก็เด็กหญิงอามานีนะครับอายุ 7 ขวบครับคุณผู้ชมครับเด็กกำพร้าในพื้นที่นะครับของจังหวัดยะลานะครับก็ได้กล่าวนะครับว่าแม่ของตนเองนะครับเสียชีวิตนะครับคุณพ่อเองก็ติดคุกนะครับต้องอยู่ตามลำพังกับพี่ชายดีใจมากเลยที่มีผู้ที่ใจบุญนะครับได้เอาอาหารนะครับ นำอาหารเนี่ยมาให้นะครับในการที่จะละศีลอดก็อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับว่าไม่ทอดทิ้งพวกเรานะครับย้ำอีกครั้งว่าน้องๆเนี่ยก็ได้รับอาหารแห้งแล้วก็อาหารที่ทำมาพร้อมรับประทานสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่จะลงมือในการที่จะทำอาหารทานเองนะครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ครับ